ครับสวัสดีครับผมมื้อนี้ กลับบ้านสวนโฮมสเตย์ครับ มื้อนี้ก็ มีมื้อที่สองครับกับการให้อาหารปลา มีบักมี่ครับมื้อนี้ บักมี่มาให้อาหารปลาครับ กินผัก หากินผักกินหญ้าได้ครับปลาผม เดี๋ยวจะฟันปวกพร้อมจาก หัวครับหัวสองหัว มีนี่ก็ฟันตืมครับ หนักขนาดเลยครับพี่น้อง กล้องอาจสิสั่นไปเด้อครับ นี่ก็ประมาณห้าโมงครับมื้อนี้ มาสายจังน้อยครับมื้อนี้ เมื่อวานสี่โมงครึ่งโอ้แม่ง ฮ้อนขนาดครับ นี่แหละครับ ขั้นสะ โอ้ยามันรู้อยู่ครับมองนี่นี่นี่ ขั้นรีบๆนี่ เอ้ย เดี๋ยวฟันหมากมี่ให้ป๋าก่อน นี่นะครับบักมี่ เมื่อคืนนี้ฝนตกใส่ครับ นี่ครับบักมี่ อันนั้นฟันกับฟันแบบเฉียงๆอะครับ นี่ครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งเด้อครับ ขอบมาครับพี่น้องบัดนี้ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ฟันแป๊บเดียวครับเมื่อกี้ ขอโทษที่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับเพราะว่า กล้องตั้งบ่ได้ครับ <laughs> บ่มีมือจับครับ เดี๋ยวสิไปฟันปวกครับบัดนี้ หน่วยนี้ ครึ่งนี้ก็ไว้ให้มื้ออื่นครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ เอาเอาปวกให้ก่อน นี่ครับมันมาถ่าแล้ว นี่ครับปวก ปวกนี่นี่ครับนี่ นี่ครับ โอ้หัวใหญ่ขนาดครับหัวนี่ อืม ใหญ่ขนาดเลยครับ เบิ่งก่อน ต้องฟันสองเทื่อให้นี่ โอเคครับ เดี๋ยวเอา หัวนี้ไปฟันก่อน บ่แม่นไหลตกน้ำเด้อ มาครับบัดทีนี้ หม่องเก่าเฮา หม่องนี้ เดี๋ยวเฮากะ เอาผ้ามา นี่ครับอาวุธสงคราม เฮาก็ฟันเลยครับบัดนี้ เออ นี่แหละครับการให้อาหารปลาแบบ ธรรมชาติ นี่ครับ สวยเลย เออ ไว้ฮะละ ป่าครับ อากีครับเอาผักน้ำมาให้ เพิ่นเอิ้นใส่เมื่อกี้ นี่ครับการฟันปวกให้ปลากะ แบบนี้นะครับ บ่ต้องห่วงครับย่านผ้า ผ้าบ่เข้าหรือว่าผ้าอันนั้นมันเป็นดินครับอันนี้ ซ้ำกับฟันฟันขี้ดินให้ปลากินครับแต่มี มีปวก เรียบร้อยครับหัวแรก เขย่าโปกลงครับ มาครับหัวโอ้หัวที่สองเกือบตกน้ำน้อง <laughs> มาครับหัวแรกเรียบร้อยแล้วหัวสองครับ สุดท้าย สำหรับไห้นี่ ฟันไปเลยครับ นี่ สารอาหารทั้งเบิดครับอยู่ในหัวปวกนี่ เนี่ย ตกแล้วครับพี่น้อง ตกแล้วครับตกแล้ว <laughs> อย่าแต่มันตกมันตกอีหลีครับบัดนี้ เอาขึ้นมาฟันไหม ไม่เป็นยังดอก ได้คือกันครับ นี่นะครับ เขียดขึ้นมาห้องเจ็ดเจ็ดเจ็ดแท้ เรียบร้อยครับหัวแรก บ่เป็นหัวแรกหัวสองบ่บ่ผิดครับบ่ผิด อ่าล้างน้ำครับจักหน่อย ลงให้เบิด นี่นะครับโทษทีเด้อแป๊บหนึ่งเด้อครับ นี่ ล้างล้างเฮาต้องล้าง อ่ะเรียบร้อยครับ มาที่นี้สองสาต่อไป นี่ครับหัวใหญ่ครับบัดนี้ ฟันหัวใหญ่ ผมจะเอาไปจังใดเนาะบัดนี้ นี่นะครับ กินไปเสร็จแล้วเนาะ กินไปก็ได้ แป๊บหนึ่งเด้อครับ อึ๊บ นี่ เรียบร้อยครับ นี่ครับ หัวปลวก มาครับบัดนี้ ฟันอยู่นี่ละ โอ้ตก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 เกือบครับพี่น้อง เอาขี้ดินออกกันนี่ครับ นอนๆใหญ่ๆครับพี่น้อง ใหญ่ๆเลยครับ ฟันให้ก่อน คนละครึ่งครับ อาจสิฟันเหิงครับส่งเบิ่ง หัวหัวใหญ่ อย่ามันตกกระ กระเทิบเข้ามาครับบัดนี้ นี่ครับ สารอาหารล้วนๆให้ปลานี่นะครับ โอ้ตกตกตกพี่น้อง เป็นแมงเม่าก็มีครับ นี่นะครับ คักขนาดครับพี่น้อง ได้มันครึ่งแล้วบ่ครับ เอาพอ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  เดี๋ยวบ่มีให้ให้นั่นไม่ได้กิน ขออนุญาตยกมันขึ้นมาครับ นี่ ไปครับบัดทีนี้ มาให้นี่ครับ อู้เป็นเจ้าความแท้ ตกนี่ละห้าเลยได้นี่ครับ โอ้หอดครับ มาครับ ฟันมองนี้ต่อ ครับ มือที่สองเลยนี่ครับทายมือที่สอง ยังอีกกระสอบหนึ่งครับ ที่ยังไม่ได้เอามา โอ้แขนขนาดครับแบบนี้ ข้างในมันจะแขนขนาดเลย แข็งขนาดครับ สุดแห้งเกิดครับ อาจจะย้อนแสงเด้อครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยครับ เมื่อยแล้วผมกัน เห็นไหมครับ บินแล้ว บินแล้ว เดี๋ยวมาให้ฟังนี่ครับ มันเหลือ มันบ่แม่นเหลือครับ เบิ่งทรงคือมันหน่อยครับ น้ำตกแล้ว ไปลงไปครับอันนี้ ครับ โคะลง นี่สุดยอดเลยครับ นี่คือกันครับ โคะลงครับ โคะลง มา เรียบร้อยครับ บาทที่นี่ เอา โอ้ปลาน้อยหลายขนาดครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงสำนี้เนาะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ